ก็อากาศสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนานเพราะอะไรรู้ไหม ผมเล่นในโทรศัพท์พ่อครับ แล้ว พ่อก็คือไม่เคยกลับไปบ้านไปหาผมครับ แล้วผมก็เลยผมเป็นคนถึงพ่อ ใหญ่ๆ ที่ปทุมเอ้ยที่กรุงเทพนะครับ ไม่ได้อยู่โดนและจบ ตรงนี้จำได้ไหมฮะ ตรงนี้เลยเนี่ยพื้นตรงนี้ด้วยเนี่ย ที่ผมเป็นอย่างนี้ครับ รีวิวของ ก่อนจะไปภูเก็ตครับ ไปดูเลยครับ และก็คือผมอาจจะไม่ได้ลงคลิป1 เดือน คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกในรอบ1 เดือนครับ และก็แค่นี้นะครับ ผมขี้เกียจถ่าย โอเคครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดทุกอย่างที่มันฟังง่ายกดขาเนี่ย แค่นี้แหละครับ